สวัสดีค่ะ I love to review นะคะ วันนี้จะมารีวิวแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคย คืออะไร Hada Labo นะคะ ทุกคนคงรู้จักแบรนด์นี้เนาะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวล้างหน้านะคะ เรามีมาสองตัว เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวทีละตัวเนาะ อ่ะ แต่เทียบกันก่อนก็คือเราอ่ะมีหน้าเป็นหน้าเราเป็นสิวนะคะ มีสิวอุดตันเนาะ เราก็เลยจะต้องใช้ตัวล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ของ Hada Labo ที่เราเอามาโชว์นี่ก็จะมีสองตัวนะคะ ส่วนราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ เหมือนจะประมาณเราซื้อที่วัตสัน อันนี้สองร้อยสามสิบ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนจะแพงกว่าอีกหน่อย อันนี้มาทีหลังเนาะ แต่ตัวนี้มาก่อน คือ Hada Labo มันจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเนาะ และตัวนี้มันก็จะมาเป็นตัวที่รักษาสิว อ่ะ มาดูตัวแรกก่อน เอาตัวไหนดี ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ของเราซื้อเองที่วัตสันนะคะ Hada Labo นะคะ Deep Clean Blemish Control Face Wash อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ Blemish Control ก็คือ ก็คือลดสิวนะคะ Deep Clean ก็คือทำความสะอาดล้ำลึก อ่ะ ก็มาสังเกต มาสังเกตดูเลยว่าตัวทุกตัวนะคะ ที่ใช้รักษาสิวส่วนใหญ่ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะผสมอะไร salicylic acid ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปกติเนาะ เอ่อ พวกใช้เครื่องสำอางเนี่ย บางทีเราไม่เคยจะพลิกดูข้างหลังใช่ไหม บางทีเราต้องมาดูว่าเขาผสมอะไรใส่อะไรเนาะ เราจะได้รู้ บางทีเราไปอ่านรีวิวอะไรแบบเยอะเกินอะไรเงี้ย บางทีเขาก็รีวิวตามความชอบของเขาใช่ไหม บางทีเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้เรียนเภสัชไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้เรียนนะ อันนี้เราก็ไม่เรียนบอกเลย แต่ว่าเราชอบอ่านข้างหลังเนาะ แล้วก็ไป search Google ดูว่าแบบมันคืออะไร เราก็จะมาเล่าให้ฟัง คือเราก็คิดว่าของเราก็คือสองตัวนี้ก็คือ work เพราะว่ามันมี salicylic acid คือเราก็จะบอกว่าทุกตัวที่มี salicylic acid ในระดับหนึ่งเนี่ย ใช้สำหรับเราเราได้ทุกแบรนด์ใช้แล้ว work เนาะ แต่ตัวนี้มันจะดีของ Hada Labo คือมันช่วยลดความชุ่มชื้น salicylic acid ล้างหน้าแล้วมันจะทำให้หน้าแห้งสำหรับคนที่ผิวมันนะคะ คือเราอะหน้ามันตรง T-zone แต่ตรงแก้มแห้ง เราใช้ salicylic acid หน้ามันก็จะแห้งลงไปอีก แต่ตัว Hada Labo เนี่ยมันจะใส่ไฮ hyaluronic acid ลงไปในโฟมล้างหน้าด้วย จะทำให้หน้าเราแห้งตึงน้อยลงนะคะ ตัวนี้ก็คือที่เราชอบสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันข้างหลังของตัวนี้นะคะ ภาษาญี่ปุ่น ใครอ่านออกนะคะ อ่านได้คำเดียวเนาะ Hada Labo ใครอ่านออกแปลได้ช่วยแปลให้เรา แปลให้เราหน่อยนะคะ เราไม่รู้มันเขียนว่าอะไรนะคะ อ่ะพลิกดูข้างหลังดีกว่า เนาะ บางอย่างเขาก็ใส่เป็นกิมมิกเนาะ แต่ตัวหลักๆเราคิดว่าน่าจะคือ salicylic acid กับตัวให้ความชุ่มชื้นนะคะ เนาะ แต่ละคนก็ผิวหน้าไม่เหมือนกันด้วยเนาะ ควรจะเลือกครีมที่เข้ากับผิวหน้าตัวเองนะคะ เอามาดูกัน Hada Labo Deep Clean Blemish Control Face Wash นะคะ อ่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษหมดเลย อ่านภาษาไทยหน่อย Hada Labo Deep Clean Blemish Control Face Wash ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเพื่อสะอาดล้ำลึกช่วยลดปัญหาสิวนะคะ ประสานคุณค่าธรรมชาติทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกโดยไม่ให้ผิวหน้าแห้งตึงด้วยแร่ธาตุจากดินภูเขาไฟนะคะ ช่วยลดปัญหาสิวให้ผิวเนียนใสด้วยนี่เลยตัวหลัก salicylic acid พร้อมเติมเต็มและกักเก็บความชุ่มชื้น ผิวด้วย hyaluronic acid สูตรอ่อนโยน ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำมันแร่น้ำหอมนะคะ วิธีใช้ก็คือบีบโฟมลงฝ่ามือผสมน้ำทำความสะอาดนวดเบาๆ ให้ทั่วใบหน้าแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเป็นประจำทั้งเช้าและเย็นนะคะ คำเตือนอย่าให้เข้าตาหากใช้แล้วมีความปกติใดๆทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ใช้แล้วมีความปกติผิดปกติเอาอาจจะแพ้นะคะ หยุดใช้และไปพบและปรึกษาแพทย์นะคะ ห้ามใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปี พวกนี้เวลาซื้อครีมเคยอ่านกันไหมเนาะควรจะอ่านไหมเนาะบางทีแบบมันเป็นแบบ basic มากเลยอะแต่เราไม่ได้สนใจเนาะ อืม อ่ะ ภาษาไทยบางทีแบบมันอาจจะแบบว่าดูไม่ค่อยจะละเอียดนะคะ ถ้าใครได้ภาษาอังกฤษลองมาดูกันเนาะ โบทา bentonite clay นะคะ ที่เขาบอกก็คือเป็นดินภูเขาไฟนะคะ ผสมดินภูเขาไฟ พวกดินภูเขาไฟเนี่ยมันก็จะช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าเนาะ เหมือนอารมณ์เหมือนเราพอกโคลนอะเออโคลนอะไรก็ได้พอกไปเถอะแล้วว่ามันเป็นกิมมิคอะดินภูเขาไฟดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็คือมันก็คือดิน <laughs> มันก็คือโคลนอะนึกออกไหมเราคิดว่าแบบมันไม่น่าจะต่างกันเยอะ ถ้าใครมีความรู้เรื่องโคลนอะไรนี้มาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะ ใส่ bentonite clay นะคะก็คือเป็น mineral clay นะคะ เป็นแบบ clay ที่มีแร่ธาตุจาก natural volcanic ash นะคะ จาก ash ก็คือเถ้าถ่านภูเขาไฟ อ่ะ มีมี high content minerals ก็คือมีแร่ธาตุอยู่ มีเขาเรียกว่าอะไร เต็มเปี่ยมไปด้วยแร่ธาตุนะคะ to effectively absorb excess dirt oil impurity from skin ก็คือก็คือเขาบอกว่า contain mineral เนี่ยคือผสม คืออีตัว clay เนี่ยอีตัวอีตัวดินภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีตัวอ่าเป็นแร่ธาตุที่จะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกหรือความมันบนใบหน้าส่วนเกินนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวหนังของเราเนี่ย ผิวเออเขาเรียกว่าใช่ไหมผิวหนังของเราเออดูแบบสะอาดแต่ทำความสะอาดได้สะอาดขึ้นอ่ะและอีกตัวหนึ่งก็คือในตัวภาษาไทยไม่เขียนใช่ไหม Wild Pansy Extract นะคะ คือ Wild ก็คือสารสกัดจากดอกแพนซี่ป่าอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้เนาะแบบแพนซี่คืออะไรวะใช่ไหมโอ้ยพูดไม่เพราะเลยขอโทษนะคะแพนซี่คืออะไร ดอกแพนซี่เราก็ search Google ดอกแพนซี่ปรากฏว่าดอกแพนซี่ก็คือ ปกติเวลาไปพวกสวนอะไรฤดูหนาวใช่ไหมดอกที่มันดอกที่เขาปลูกกันไว้แต่งสวนน่ะที่มันที่มันเป็นดอกเหมือนหน้าคนน่ะ ดอกไม้สีแบบม่วงๆแดงๆมันมีหลายสีมากแล้วมันจะจะดอกเหมือนหน้าคน ที่ในสวนอังกฤษเนี่ยเขาแต่งกันเป็นดอกไม้ของอังกฤษโบราณเนาะเขาจะเขาจะประดับตกแต่งบ้านกันหรือว่างานฤดูหนาวบ้านเราตกแต่งสวนอะไรเงี้ยเขาก็จะนิยมใช้ดอกนี้กัน แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบดอกเนี้ยคนโบราณอ่ะเขาใช้รักษาแบบอาการป่วยไข้เพราะมันมีฤทธิ์แก้อักเสบฤทธิ์แก้อักเสบฤทธิ์ลดไข้อีเนาะอันนี้ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะคะเรื่องสมุนไพรอันนี้คือทำไมแบบแค่อ่านครีมเราก็มีความรู้เพิ่มเนาะแค่ search นิดหน่อย แล้วก็ไอตัวดอกแพนซี่เนี่ยมันผสม salicylic acid เนาะที่จะช่วย ที่จะช่วยป้องกันและควบคุมสิวอ่ะพวก blemish นะคะ ที่จะช่วยเรื่อง blemish นะคะเมื่อกี้อ่านผิดนะเป็น blemish blemishes นะคะ ตัวนี้ที่แปลว่าจุดด่างดำรอยด่างดำก็คือทุกอย่างทั้งสิวทั้งอะไรก็ตามที่มันแบบที่เราไม่ต้องการบนใบหน้า ที่ <laughs> มันเป็นจุดด่างดำจุดบกพร่องบนใบหน้านะคะอีตัว salicylic acid มันก็จะช่วยเนาะแล้วก็มี hyaluronic acid นะคะ ที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นให้ hydrate skin เนาะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนัง ที่ลดอาการแห้งตึงเนาะช่วยให้ผิวหนัง skin soft soft and supple นะคะ ก็คือนุ่ม นุ่มและไม่แห้งตึง supple นี่ก็คืออ่อนโค้งอ่อนนะคะ <laughs> ก็โอเคก็ตามนั้นเนาะแปลเหมือนเวลาโฆษณาเนาะเขาก็บอกว่า combine the power of natural ingredient ก็คือประสานคุณสมบัติของอ่าส่วนผสมธรรมชาติสองชนิดนี้นะคะ ก็คือ bentonite clay แล้วก็อีตัวสารสกัดจากดอกแพนซี่นี่เนาะแล้วก็ผสมกับ hyaluronic acid เนาะที่ จะช่วย deep clean without drying skin ก็คืออีตัว Botanite Clay กับตัว Tansy Extract เนี่ยมันจะช่วยทำความสะอาดผิวหนังอย่างล้ำลึก แล้วตัว Hyaluronic Acid จะไม่ช่วยให้ผิวหนังจะช่วยให้ผิวหนังไม่แห้งตึงนะคะ ก็ช่วยป้องกัน blemishes นะคะ ลดจุดบกพร่องบนผิวหนัง to reveal a smooth and radiant complexion นะคะ เพื่อให้ผิวหนังสะอาดสะอาดกระจ่างใสและเอ่ออะไรอะ และนุ่มนุ่มนวลและอ่อนละมุนอะไรก็ว่าไปนะคะ เหมือนโฆษณาเนาะ Low irritation นะคะ ก็คือไม่ระคายเคืองผิว free fragrance colorant alcohol and mineral oil เขาก็บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ fragrance free ก็คือไม่มีน้ำหอม ไม่มี colorants ไม่มีสีนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีส่วนผสมของ mineral oil นะคะ mineral oil ก็คือน้ำมันจากแร่ธาตุพวกอะไรอะ mineral oil ง่ายๆเลยก็คือนึกถึง Baby Mild เนาะ อันนั้นคือ mineral oil ทั้งขวดนะคะ Baby Mild แล้วแพทย์ผิวหนังบอกว่า mineral oil ตัวเนี้ยบางทีแบบถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีอะมันจะอุดตันในผิวหนังได้ง่ายนะคะ คือตัวนี้ บอกเลยว่าไม่มีนะให้ดูเนื้อจะเป็นเนื้อโฟมนะคะ ให้ดูเลยนี่เนื้อมันจะเป็นเนื้อโฟมนะ ถ้าใช้กับตะข่ายตีฟองก็ได้เนาะ มันก็จะอารมณ์เหมือนตัวนั้นอะ อะไรอะ อะไรที่ฟองฟองฮิตๆอะเนื้อเดียวกันเลยตีโฟมได้แบบเดียวกันเลย Perfect Whip ใช่เนาะ อันนี้ก็จะเนื้อเหมือน Perfect Whip เลย อยากจะบอกว่าดมเพื่อความชัวร์อีกรอบ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย คือเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นพลาสติกของขวดเนี่ย <laughs> คืออันนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่เนาะ อ่ะ เคยดูไหมว่าวันที่ผลิตปริมาณสุทธิอันนี้หนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะ ขนาดราคานี้เนาะ เราก็เพิ่งรู้ว่า มีอายุสามปีนับจากวันที่ผลิตนะคะ ตัวนี้ผลิตอะไรอ่ะ เราเพิ่งรู้ว่าฮาดะลาโบเพิ่งอ่านเพิ่งรู้วันนี้เลย เป็นเครือของเมนโทลาทัมนะคะ เราไม่รู้เลยเนาะ คนคนผลิตก็คือเป็นเครือเมนโทลาทัมนะคะ ผลิตในจีน เมนโทลาทัมน่าจะเป็นของญี่ปุ่นเนาะ แบรนด์เป็นยี่ห้อญี่ปุ่นใช่ไหม อืม อารมณ์เหมือนยูนิลีเวอร์อะแล้วเขาก็มีทั้งซันซิลมีทั้งโดฟมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย เออ เมนโทลาทัมนะคะ อ่ะ พูดถึงเรื่อง salicylic acid ก่อน ตัวแม่ของเรานะคะ salicylic acid เนี่ย มันจะช่วยทำความสะอาดผิวหนังได้ยังไงนะคะ ก็คือ salicylic acid เนี่ย มันจะเข้าไปละลาย คือผิวหนังของเราใช่ไหม เวลามันมี สิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันเนาะ ก็คือ salicylic มันจะช่วยเรื่องสิวหัวดำแล้วก็สิวอุดตัน ถูกไหม อ่ะก็คืออีตัวเนี้ยมันจะไปละลาย มันจะไปละลายความสกปรกความมันที่เคลือบอยู่บนผิวของเราเนาะ แล้วมันก็จะเข้าไปในความความสะอาดในรูขุมขน อ่ะเดี๋ยวแปะรูปที่เป็น เป็น เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอินโฟกราฟิก เป็นรูปกราฟิกให้ดูเพื่อให้ดูง่ายๆเนาะ มันก็จะเข้าไปในความสะอาดในรูขุมขนเนาะ ลดความล้างความมันล้างสิ่งสกปรกหลุดออกไป ถ้าใครที่มีสิวที่มันสิวที่มันอุดตันอยู่นะ ก็จะรู้สึกว่าแบบอยู่ดีก็แค่แค่ดูแค่แค่จมูกดูก็จะมีสิว แค่แค่ตรงขอบจมูกไม่ใช่ในจมูกนะ <laughs> สิวตรงจมูกอะค่ะ มันก็จะเหมือนมีแบบเป็นเม็ดขาวๆหลุดออกมาแห้งหลุดออกมาเนาะ เพราะว่าอีตัวเนี้ย มันจะไปช่วย ล้างทำความสะอาดในรูขุมขนเนาะ และทีนี้มันก็จะทำให้ตัว sebum gland ก็คือตัวต่อมผลิตความมันนะทำงานลดลงด้วยเนาะ แล้วแต่ผลข้างเคียงของ salicylic คือจะทำให้ผิวแห้งถูกไหม การที่ไปล้างทำความสะอาดเอาเอาน้ำมันเอาอะไรในหน้าผิวหนังออกเนี่ยผิวเราก็จะแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวแห้งก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง ก็จะทำให้หน้าแห้งระคายเคืองถูกไหมคะเนาะและผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาก็ช่วยใส่ไฮโดร hyaluronic acid มาเพื่อลด side effect เพื่อลดผลข้างเคียงตรงนี้เนาะเขาก็เลยเคลมได้ว่า low irritation ก็คือ ระคายเคืองน้อยนะคะ อ่ะสิวหัวดำเกิดจากอะไรสิวหัวดำก็คืออีพวกน้ำมันอุดตันเวลามันโดนออกซิเจนในอากาศมันก็กลายเป็นสีดำใช่ไหมเนาะก็สิวดำสิวอุดตันแต่ salicylic acid จะไม่ได้ช่วยเรื่องสิวที่อักเสบที่สิวที่แบบมีหนองข้างในอ่ะสิวอักเสบหัวแดงๆอ่ะ salicylic acid ไม่ช่วยนะอันนั้นคือผิวรูขุมขนของเราติดเชื้อไปแล้วนะคะเป็นหนองข้างในเนาะอันนั้นต้องใช้พวกที่ผสมยาแต้มสิวที่มันผสมยาปฏิชีวนะพวกคลินดาไมซินอะไรเงี้ยอันนั้นต้องใช้เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะของเราหน้าของเราเป็นสิวคือตัวนี้เราซื้อมาใช้ล้างทั้งหน้าทั้งหน้าอกทั้งหลังเนาะก็คือเป็นบริเวณที่มีต่อมผลิตความมันขึ้นเยอะตรง T-zone ใช่ไหมของเราจะเป็น T-zone หน้าอกแล้วก็หลังตัวนี้ก็จะช่วยทำความสะอาดได้ล้ำลึกและไม่ทำให้ผิวของเราแห้งตึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกตัวหนึ่งเนาะฮาดะลาโบที่พูดคู่กันเมื่อกี้